ชอบดาบสั้นหรือดาบยาว สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง CH-xeeleng ซี เอช ครับ ตามปกคลิปเลย อันนี้ดาบยาว แปด เมตรนะฮะ แล้วก็ดาบมีดปอกมะม่วงนะฮะ <laughs> อย่าเรียกดาบเลย เหมือนมีดปอกมะม่วงมากกว่า โดยที่ทั้งสองเล่มเนี่ย หน้าตานี่คือค่อนข้างเหมือนกันมากเลยนะฮะ แต่ว่าขนาดนี้ดูยังไงก็ไม่เท่ากัน ลูกเล่นก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ไอ้ดาบสั้นเนี่ยลูกเล่นเจ๋งกว่าเยอะเลย แต่ว่าเอองบงบบริษัทมันมีแค่เนี้ยมันก็เลยเล่มแค่เนี้ยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูดาบสั้นก่อน ความพิเศษคือมันเป็นดาบจาก Masked Rider Saber นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเคยดูซีรีส์นี้มาก่อนนะฮะ เพราะว่าความเจ๋งไม่อยู่ที่ซีรีส์เลย ความเจ๋งอยู่ที่ของเล่นล้วนๆ ดังนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยคือซีรีส์ Saber เนี่ยมีดาบ สิบสอง เล่มนะฮะ โดยดาบเล่มเนี่ยเป็นได้ทั้งหมด สาม จาก สิบสอง งงไหมฮะ ไม่ต้องงงนะฮะ มันมันเปลี่ยนได้ สาม สีพูดง่ายๆ วิธีการเปลี่ยนสีก็คือใช้เอเข็มกลัดโปเกมอนยิมนะฮะ <laughs> เหมือนเข็มขัดยิมโปเกมอนมากเลยอะเนี่ย แต่ละสีเนี่ย เออ มีสี แดงเหลืองน้ำเงินนะครับ เหมือนยิมโปเกมอนเลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะเขาเรียก emblem เนาะ วิธีการเลือกสีก็เอาเนี่ยมาสแกนนะฮะ เห็นเห็นเห็นสี่เหลี่ยมนี่ไหมฮะ อันนี้ก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ เห็นไหมเออ มันมีความแบบแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็สแกนเข้าไป ลืมเปิด ลืมเปิดโถเปิดก่อน อ่า เห็นไหมไฟมันจะเป็นสีขาวๆนะครับผม ใช้ emblem สีแดงนะฮะ เพื่อเปลี่ยนดาบเป็นสีแดงแบบนี้สแกน อ่า สแกนนะฮะ เหมือนแบบเหมือนแบบติ๊กบัตรเข้ารถไฟฟ้าอะไรอย่างนั้นเลย อันนี้ก็กลายเป็นสีแดงแล้ว เห็นไหม แล้วก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับผม เคนเคนเล็กกะมันแปลว่าแบบดาบไฟเผาบ้านบึ้มอะไรประมาณนั้นฮะ อ่ะ ซึ่งมันก็เปลี่ยนสีได้นะครับ สมมุติเราจะใช้สีน้ำเงิน น้ำเงินนี่น้ำเงินน้ำเงิน ก็เอามาสแกนเหมือนกัน เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า นี่มันคือความเจ๋งนะฮะ มา มาดูลูกเล่นเอาสีแดงก่อนละกัน เพราะมันเป็นสีของพระเอกนะฮะ อย่างที่บอกครับ ไม่เคยจำไม่จำเป็นที่ต้องเคยดูเรื่องนี้นะฮะ เพราะเราก็ดูไปแค่ตอนเดียวนะฮะ ความเจ๋งอยู่ที่ดาบ ไม่ได้อยู่ที่ เอ่อ ไม่ได้อยู่ที่ซีรีส์นะฮะ ถ้ามีดาบต้องอยู่คู่กับอะไรครับ ดาบต้องคู่กับ อย่าตอบว่าปืนฮะ เพราะไม่มีให้นะฮะ อันนี้คือฝักดาบนั่นเองนะฮะ ก็ใส่เข้าไป มันคือปอกอ่ะอ่าดาบก็ต้องมีปอกอะไรแบบนั้นนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเข็มขัดได้ด้วย ในซีรีส์เนี่ย อันเนี้ยพระเอกเนี่ยเขาจะถือแบบนี้ฟึบแล้วก็เอามาใส่เอวเป็นเข็มขัดนะฮะ ความเจ๋งคือนอกจากคอนเซปต์เป็นดาบแล้วนะฮะ ยังเป็นดาบที่อ่านค่าพลังจากหนังสือนิทานได้ เออ งงไหมฮะ ไม่ต้องงงนี่เลย หนังสือนิทานที่ในเรื่องนี้เขาใช้นะครับ เนี่ย มันเป็นเขาเรียก Wonder Ride Book นะครับผมดูมาแค่ตอนเดียวนะฮะ มีความรู้เรื่องนี้ไม่ต่างจากคนดูมากดังนั้น คนที่ไม่เคยดูก็ถึงดูคลิปเราได้นะครับ เพราะเออเรารู้พอๆกันนะฮะ Wonder Ride Book นะฮะ เนี่ยเห็นเห็นช่องตรงนี้ไหมครับเขาจะให้เอาหนังสือใส่เข้าไป อันนี้เป็นหนังสือแบบเพลิงมังกรไฟนะฮะ ว้าวล่วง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 ใส่เข้าไป หนังสือมังกรไฟ เห็นไหมฮะ อ่า มันจะมีเสียง มันจะมีเสียง แล้วก็หนังสือไลออนเซงกินะฮะ เป็นหนังสือเอ่อสิงโตเจ้าป่ามาหาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเห็นไหมมันจะมีความเหมือนตะเกียงของอาลาดิน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ อ่ะ ใส่เข้าไป อ่ามันจะพูดภาษาญี่ปุ่นออกมาฮะไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราไม่ต้องไปฟังนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่ามันแค่จะบอกว่าแบบดาบ ศักดิ์สิทธิ์หาเหวอะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะฮะ
เมื่อมังกรแห่งความกล้า และดาบอคิวเรกะโคจรมาพบกันดาบสีแดงชาติจะ
อ่ะต่อพอมาดูดีๆเนี่ยเห็นไหมหนังสือที่ตอนแรกเราเอามาวางเนี่ยอ่าตอนแรกเนี่ยมันอยู่หน้าหน้าตามันจะประมาณนี้ถูกไหมฮะพอชักดาบออกนะครับผมไอ้หนังสือต่างๆเนี่ยมันก็จะกระเด็นออกมาแบบนี้เลยนะครับผมหนังสือจริงๆนะเพราะมันมีหลายหน้าเห็นไหมมันจะมีความแบบหน้าปกหน้าสองหน้าสามเห็นไหมเนี่ยเป็นหนังสือจริงๆนะครับผมไม่ใช่แบบเขามีคอนเซปต์แล้วเขาก็ทำมาให้ตรงคอนเซปต์มากที่สุดเท่าที่ทำไหวนะฮะเห็นไหมหนังสือหนังสืออันนี้ก็หนังสือแล้วมันจะมีฟังก์ชันแบบกดหนึ่งครั้งแล้วดึงออกกลายเป็นดาบไฟอะไรแบบนี้นะครับผมเราเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยพอทำแบบที่บอกมันจะกลายเป็นดาบไฟชงเชงชงเชงเลยเราเคยรีวิวฟังก์ชันแบบเต็มเต็มครบครบไปแล้วในในอดีตนะฮะในลูกเล่นสุดท้ายที่เราอยากจะนำเสนอก็คือการสแกน book นั่นเอง อ่าคืออย่างที่รู้นะฮะว่าดาบเล่มเนี่ยมันสามารถ เนี่ยเห็นไหมคือเรื่องนี้แม่งน่ารำคาญมากพูดแบบพูดอยู่นั่นแหละนะฮะฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไรเราถึงรำคาญนะฮะจำได้ใช่ไหมว่ามันสามารถสแกนเพื่อเปลี่ยน book เห็นไหมมันสแกนได้หนังสือก็สแกนได้ เพราะว่าเนี่ยอ่ามันมีสัญลักษณ์เป็นดาบห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะฮะสแกน ดราก้อนอืมโอเคมาดาบใหญ่ดาบยาวมาแล้วนะครับผมเรื่องของเรื่องเนี่ยคืออันนี้มันเป็นของเล่นที่ขายในห้างเนาะมันก็เล็กๆมันจะไม่เหมือนในซีรีส์นะฮะแฟนคลับก็เลยไปแบบโอ๊ยอยากได้หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนในเรื่องจังเลยดาบใหญ่ๆทำยังไงดีบันไดก็เลยทำมาให้นะครับผมดาบยาวจริงๆดาบเซเบอร์ยาวเนี่ยมันมีสองเวอร์ชันนะฮะก็คือของจีนเออเหมือนเข้าใจว่าคนจีนซื้อลิขสิทธิ์ไปทำขายนะฮะแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งคือบันไดญี่ปุ่นเนี่ยทำมาขายเองอ่าซึ่งไอเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นจีนนะฮะมันจะถูกกว่าแต่ลูกเล่นมันก็พอพอใช้ได้นะถ้าเทียบกับราคามาเปิดสวิตช์กันเลยดีกว่านะฮะนี่ข้างหลังเห็นไหมเหมือนกัน mechanism เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะฮะเปิดสวิตช์ แต่จำได้ใช่ไหมฮะว่าตอนแรกเลือกดาบเนี่ยมันจะต้องเอา emblem มาสแกนอ่าเฮ้ยนี่ไงเอามาให้เทียบกันให้ดูเลยดาบเล็ก emblem ก็ต้องเล็กดาบใหญ่ emblem ก็ต้องใหญ่เน่แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยมันสแกนไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยเขาจะต้องเอาไอ้เหลี่ยมๆเนี่ยมาสแกนแล้วดาบก็จะเปลี่ยนสีแต่ว่าดาบสมจริงหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับเขาจะให้ใส่ไปเลยแล้วก็มันจะมีวงจรที่จะรู้ได้เองว่าเป็นดาบสีไหนนะฮะอย่างนี้สีแดงใส่เข้าไป อ่ามาเห็นไหมดาบก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลืองบ้างดาบสายฟ้า อ่าไรเอ็งเคนอิคาซิจิดาบสายฟ้าผ่าบ้านบึ้มอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราจะรีวิวสีสีน้ำเงินแล้วกันเพราะว่าเราเราเปลี่ยนสีเสียงก็จะเปลี่ยนนะฮะเมื่อกี้คนก็จะได้ยินเสียงของดาบแดงไปแล้วคราวนี้มาดูเสียงของดาบน้ำเงินบ้างนะครับพอใส่ emblem แล้วก็กดดึงออกมาได้เลยนะ คือบอกก่อนว่าเสียงที่จะได้ยินต่อไปเนี่ยมันคือเสียงของการที่เอาดาบของเล่นอะชักออกมามันจะเป็นเสียงแบบนี้ เปรียบเทียบให้ดู เห็นไหม เสียงมันจะเหมือนกันเลย อ่าไรออนเซงกิเหมือนกันนะครับเสียงมันจะล้อกันเลยหลักการมันก็คือเหมือนกันอ่ะ ก็คือทันทีหลังจากที่ดึงออกมา ดูดิพอเอาขนาดมาเปรียบเทียบกันแล้วก็อย่างกับไม้หน้าสามอะไรอย่างนั้นเลย พอกดฟันมันก็จะมีเสียงของมันนะ อ่ะเปรียบเทียบให้ดูนี่ เสียงฟันแต่ละดาบก็ไม่เหมือนกันนะ อ่าอันนี้คือเสียงฟันของดาบเหลือง เห็นไหมมันจะมีเสียงสายฟ้าช็อตเบาๆ อ่าเฮ้ยเราชอบเสียงฟันของเล่มนี้ที่สุดนะครับเรารู้ว่ามันเท่กว่าเสียงของสีน้ำเงินนะนะฮะอ่ะลูกเล่นสุดท้ายที่ดาบทำดาบเล็กทำได้ดาบใหญ่ทำไม่ได้นะฮะก็คือการสแกน book นั่นเองสแกน เป็นการใช้ท่าสแกน book นะครับซึ่ง เล่มเนี้ยเดี๋ยวลองสแกนให้ดูอ่า เห็นไหม <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้น อ่ะเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเฮ้ยแล้วแบบนี้ลูกเล่นมันก็น้อยลงสิไม่ฮะมันแก้ปัญหาด้วยการ สแกนไม่ได้ใช่ไหม กด อ่า อ่าเสียงเหมือนกันถูกไหมอารันจีนาฮึนะฮะ เนี่ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบในเรื่องให้ดูนะครับอย่าลืมว่าสองเล่มนี้มันมาจากหนังแปลงร่าง Mask Rider นะฮะดังนั้นมันก็ต้องไม่พลาดที่จะแปลงร่างถูกไหมฮะ เอาสายเข็มขัดออกมา อ่ามา คิดว่าใช้ดาบของพระเอกดีกว่าเนาะใช้สีแดงนะฮะ มาแล้วก็วางใส่เข้าไป อ่าบุ๊ก นี่ Brave Dragon มังกรกล้าหาญสีแดงใส่เข้าไป อุ้ยผิด จิ้ง แปลงร่างนี่ เป็นไงฮะ เหมือนในเรื่องเลยใช่ไหมฮะนี่พอแล้วไม่ต้องไปฟังมันสุดท้ายก็อย่าลืม subscribe like share นะฮะตอนนี้กำลังปั้นช่อง YouTube อยู่นะฮะแล้วก็อย่าลืมไป follow ไอ จี TikTok ของเราด้วยนะฮะ TikTok ก็อยาก เจ็ดแสน แล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่า YouTube ขอซับก่อนนะฮะอยากดูอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย